ประเทศที่ปิดอ่าวไทยได้ก็มีตั้งแต่เวียดนามเขมรมาเลเซีย สิงคโปร์แม้แต่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็ปิดอ่าวไทยได้เพราะล่องเดินน้ำเนี่ย ล่องเดินเรือเนี่ยมันจำกัด ดังนั้นถ้าหากเราถูกปิดอ่าวทำยังไงล่ะ ประเทศไทยก็ตายเราอยู่ได้แค่28วันตอนนั้นน้ำมันสำรองมีเท่านั้นท่านก็เลยคิดว่านอกจากมันล่อแหลมแล้วเราอาจไปหาตลาดใหม่ๆทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียก็เลยไปตั้งท่าเรือน้ำลึกโครงการที่อ่าวมะขาม
ครับ
ที่เกาะภูเก็ตกองทัพเรือก็ลงไปขยายกองทัพเรือที่ทัพละมุพังงาเป็นกองทัพเรือภาคที่3ในปัจจุบันนั่นคือการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแล้วทำไมถึงเปลี่ยนได้เพราะคุณชาติชายมีสตังค์
ครับ
คุณชาติชายมีสตังค์จากไหนสตังค์จากพลเอกเปรม พลเอกเปรมไม่ได้หาเงินเข้ากระเป๋าพลเอกเปรมเนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติตอนนั้นมีการค้นพบแหล่งน้ำมันที่ลานกระบือกำแพงเพชร มีการจัดตั้งบริษัทปุ๋ยแห่งชาติซึ่งปัจจุบันพินาศเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเพราะการทุจริตคดโกงกันนะฮะเพราะว่าไอ้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันเป็น วัสดุดิบสำหรับทำปุ๋ยด้วย
ครับ
ก็เราก็คิดว่าจะเอาไอ้ก๊าซอันนี้อาจารย์แหล่งพลังงานอันนี้มาทำปุ๋ยด้วยมา ทันจนท่านมีคำกล่าวว่าช่วงชัชวาลเนี่ยเป็นคำกล่าวของพลเอกเปรมเพราะท่านหวังว่าประเทศชาติเราจะเป็นอย่างนั้นเพราะเรามีน้ำมันมหาศาล แต่หลังจากที่ท่านเปรม เปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วไม่มีใครพูดถึงแหล่งน้ำมันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับใช่ครับ
ยังพยายามหลอกชาวบ้านว่า น้ำมันเราต้องเอาเข้าจากตะวันออกกลาง
ครับ
ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะครับผมก็ตอนท่านเปรมผมก็ยังไม่ใช่ ตัวไม่มีความรู้อะไรมากนักท่านพูดก็พูดไปแต่หลังจากนั้นเราไม่เห็นผลอะไรเราก็นึกว่าต้องสั่งเข้ามาที่จริงไม่ใช่เลยนั่นคือจุดเริ่มต้นในการสำรวจพลังงานในประเทศไทย ท่านชาติชายก็เอาเงินจากยุคคุณเปรมเนี่ยมาทำเรื่องการค้าแต่ปัญหาของรัฐบาลท่านชาติชายก็คือว่ามีการทุจริตคดโกงกันมาก อันนั้นไม่สำคัญล่ะทำไมเกิดปฏิวัติรสช.ก็เพราะว่าจะไปย้ายพลเอกสุนทรคงสมพงศ์
ครับ
กระทุบหม้อข้าวเขาพลเอกสุนทรก็เลยคบกับพลอากาศเอกเกษตรโรจนิน ก่อการรัฐประหารขึ้นมาโดยคณะเรียกว่าคณะ ปฏิรูปรสช.
รสชครับ
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติในตอนนั้นนะครับคือหลบคำว่าปฏิวัติไปละนี่เป็นครั้งแรกที่หลบคณะปฏิวัติในปี
ครับ
2535
ครับ
แล้วก็อิเล็กเคขามาจนถึงทุกวันนี้ครับครับ
ทีนี้ส่วนที่การใช้นโยบายต่างประเทศในการปกป้องประเทศซึ่งมันจะหมายถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติซึ่งการเดินนโยบายจะต้องเดินอย่างชาญฉลาด แต่ในเวลานี้กลับเดินนโยบายภายใต้นโยบายใหญ่ซึ่งบางครั้งหลายท่านใช้คำว่าเป็นนโยบาย มติวอชิงตัน ซึ่งเป็นนโยบายของอเมริกาซึ่งครอบงำ และเข้าไปแทรกแซงต่างประเทศ ในธุรกิจที่เข้าไปแทรกแซงที่สำคัญอันหนึ่งที่จะคุยในช่วงหน้าก็คือธุรกิจน้ำมัน วันนี้มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจน้ำมันธุรกิจยารักษาโรค ธุรกิจอาวุธซึ่งมีการขายในระดับของประเทศมหาอำนาจการเข้ามาแทรกแซงในฐานะประเทศไทยเป็นลูกแมวตัวเล็กๆอยู่ในภูมิภาคนี้ ท่าทีจะเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวถามท่านอาจารย์ช่วงหน้านะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ มัคคีประชาชนกับพลตรีดรอนุชาติบุญนาคนะครับกับประเด็นที่เรากำลังพูดถึงความมั่นคงของโลก อาเซียน และความมั่นคงภายในประเทศ ซึ่งเราจะเห็นบทบาทของมหาอำนาจที่มีต่ออาเซียนและประเทศไทย และประเทศไทยโดยสถานะก็ชัดเจนว่าเรายังอยู่ในภาวะที่ต้องพึ่งพา หรือเป็นลักษณะที่ยังวางนโยบายต่างประเทศ ที่เป็นรองอเมริกาอยู่มาก และโดยเฉพาะการใช้อาวุธต่างๆ ก็ยังใช้อาวุธของอเมริกา แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในเวลานี้ก็คือ มันเข้ามาในแง่ของมหาอำนาจในด้านของธุรกิจ และธุรกิจเหล่านี้ก็กลายเป็นธุรกิจผูกขาด โดยใช้อำนาจรัฐ แล้วทางอเมริกาหรือมหาอำนาจก็มาในรูปของทุนข้ามชาติ การเข้ามาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันครอบงำกิจการประเทศไทยทั้งหมดในแง่ของความมั่นคงเนี่ย ประเทศไทยจะวางนโยบายอย่างนี้
อันนี้ก็คงต้องมีความตระหนักในเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเดินออกจากบ้านก็จะเห็นแล้วธนาคารเกือบทั้งหมดที่ท่านเห็นในสายตาเนี่ย มีทุนต่างชาติเข้ามาทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นของคนไทย แม้แต่หลายธนาคารจะมีชื่อเป็นภาษาไทยที่ท่านคุ้นหูอยู่หลายสิบปีแต่ก็ไม่ใช่ อันนั้นไม่รวมถึงเรื่อง multinational company ก็คือที่ข้ามมา แล้ว ปี 58 ยิ่งน่ากลัวหนักไปเลย เพราะว่ามันเป็นปีที่เราเปิดเสรีสินค้าและบริการ ตามข้อตกลง AEC
ครับ
อันนั้นแหละครับ ผู้ประกอบการของไทยที่เป็นขนาดเล็กที่ขาดความเข้มแข็งเนี่ยจะต้องถูกทำลายไปอย่างรุนแรง เอาดูง่ายๆ เรื่องข้าว ต้นทุนการปลูกข้าวของไทยสูงกว่าจีนหลายเท่า
ครับ
จีนเนี่ยผลิตข้าวเนี่ยประเภทหนึ่งที่เขาพัฒนาเขาเรียก super rice ปริมาณการผลิตเนี่ย2 ตันต่อไร่ ในขณะที่ชาวนาไทยโดยทั่วๆไปเฉลี่ยประมาณ 450 กิโลกรัม คือประมาณเอาครึ่งตันกันแล้วกัน
ครับ
ครึ่งตันต่อไร่ แต่จีนผลิตได้ 2 ตันต่อไร่ ถึงแม้ข้าวจีนจะไม่อร่อยนะ แต่ราคามันถูกมาก และตอนนี้เราข้าวไทยถูกทำลายก็เพราะว่านโยบาย โกหกพกลมไม่เรียกว่าโครงการรับจำนำข้าว หรือโครงการซื้อข้าวราคาสูงที่หวังจะซื้อเสียงชาวนานี่แหละ ชาวนาเลิกทำพันธุ์ข้าวดีๆ ดังนั้นเราจะขายข้าวที่มีคุณภาพสูงในราคาสูงเนี่ยตอนจากนี้ไปก็ยากแล้ว เพราะพันธุ์ข้าวดีๆ ก็ไม่ได้รับการพัฒนาจากการทำลายของรัฐบาลโดยใช้นโยบายประชานิยม งั้นต่อไปเป็นไปได้เลยว่าชาวนาปัจจุบันชาวนาก็ซื้อข้าวเขากินอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เขาตัวเองปลูกข้าวมาก็เอาไปให้รัฐจำนำหมดเรียกว่าจำนำเอาตังมาตังได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วจะกินล่ะ ไปซื้อเขามากินอีก แล้วชาวนาไทยทำนาโดยใช้โทรศัพท์ โทรสั่งแรงงานมาดำนา โทรสั่งรถไถมาไถ โทรหมดสั่งลงสีมาเก็บสั่ง10 ล้อมาขนอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้ทำเองต้นทุนก็เลยสูงขึ้น แล้วพอหลังปี 58 ไอ้ทุนอย่าว่าแต่ทุนยักษ์ที่มันจะเข้ามายึดครองกิจการต่างๆซึ่งมันทำแล้วครั้งหนึ่งในปี 2540 ก็จะเกิดขึ้นอย่างมโหฬารอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแล้วที่คุณสุรินทร์พิศสุวรรณใช่ไหมเมื่อ2 วันนี้ยังติงว่า
ครับ ครับ
ไทยเราเนี่ยจะเป็นตัวถ่วง AEC เพราะประเทศไทยเราไม่มีความพร้อมอะไรเลย
ครับ
ท่านไปคุยเด็กที่เรียนปี 3 ปี 4 ที่ในมหาลัยปัจจุบันเนี่ย ผมเชื่อว่า 90% ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ
ไม่นับพวกเรียนปริญญาโทปริญญาเอก อย่านึกว่าคนที่เรียนปริญญาเอกในมหาลัยเมืองไทยโดยไม่มหาลัยคุณภาพต่ำนะครับไม่ใช่มหาลัยคุณภาพสูงๆเก่าแก่ในอดีตเอายกตัวอย่างจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรมหิดล และอีกหลายๆมหาลัยที่เก่าแก่เนี่ยโอเคเขาผลิตผลผลิตที่มีคุณภาพแต่ประเทศมหาลัยที่ผลิต ด็อกเตอร์ที่มีคุณภาพเนี่ยมีน้อยเขาผลิตปีหนึ่งหลักหน่วยหลักสิบแต่มหาลัยห่วยๆชั้นต่ำๆในประเทศไทยที่มีมากมายมหาศาลผลิตด็อกเตอร์โหลๆออกมาเนี่ยปีเป็นร้อยเป็นพันเป็นไม่ถึงพันละหลักร้อยละรวมกันเนี่ย
ครับ
พวกนี้ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วบอกเอ้ยทำไมใช้ไม่ได้ต้องสอบต้องมีวิธีการหลบเลี่ยงไปนะครับและพวกนี้แหละ ก็จะทำให้ประเทศเราขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนี่ตกต่ำลงไปทุกทีทุกที แล้วปรากฏจากนโยบายของมหาอำนาจที่เข้ามาจะครอบงำจะแทรกแซงจะมายึดครองต่างๆเหล่านี้ เราถูกกลืนชาติได้ง่ายเพราะประเทศไทยเราเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมอ่อน soft culture ก็คือว่าใครมาฉันแปลงสภาพได้หมด ไม่ยืนหยัด เอาประเทศที่ยืนหยัดนะเช่นประเทศที่มีเป็นกลุ่มมุสลิม กี่พันปีเขาก็แต่งกายอย่างนั้นนะคลุมหน้านะใส่ยาใส่ปิยะอะไรของเขาไปเนี่ยเขาไม่กินอาหารแบบชาวบ้านเขา
ครับ
เขาอยู่ของเขาได้เขาเป็นประเทศที่วัฒนธรรมแข็งคนอื่นกลืนกลายเขาไม่ได้คนไทยตรงกันข้าม คนไทยไม่สนใจ ภาษาไทยก็ไม่สนใจจะพูดให้ถูกการเขียนหนังสือก็ไม่สนใจวัฒนธรรมไทยเราไม่เคยเรียนรู้ เด็กไม่ได้ไปพิพิธภัณฑ์ไม่เหมือนเด็กเวียดนามไม่เหมือนเด็กเขมร ทำให้ประเทศเราเนี่ยล่อแหลมต่อการถูกสิ้นชาติได้ง่ายทีเดียวครับ
แต่เวลาเดียวกันในการเดินนโยบายเหล่านี้แม้จะมีนโยบายโดยที่บอกว่าเราจะเป็นกลางก็ตามแต่ดูเหมือนหลังสุดรัฐบาลไทยก็ไปจับเฮสบอลเลาะห์มาสองคนโดยบอกว่าได้ข่าวจากอิสราเอล หลายคนก็ท้วงติงว่าในการที่ไทยดำเนินนโยบายลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นลูกน้องให้กับอเมริกาในที่สุดประเทศไทยก็จะกลายเป็นสนามสงคราม ตรงนี้อาจารย์ว่าไง
มี2ประเด็นครับที่บอกว่าไทยเป็นรุ่นอเมริกาเราพิสูจน์ทราบหลายครั้งแล้วเช่นว่า
ครับ
เราจับไอ้ฮัมบารี ส่งผู้ก่อการร้ายอันดับ4ของอัลกออิดะ
ครับ
ที่อยุธยาเนี่ยส่งไปให้สหรัฐอเมริกา ในปี 46 ทั้งที่ตามหลักการแล้วเราต้องส่งฮัมมารีให้ตำรวจสากลเนื่องจากมันไปวางระเบิดที่ บาหลีในประเทศอินโดนีเซียคนตายไป200ตำรวจสากลออกหมายจับแต่ไทยไม่ส่งให้ตำรวจสากลหรือส่งให้อินโดนีเซียเราไปส่งให้สหรัฐอเมริกาอันนี้ข้อพิสูจน์ทราบชัดเจนมากว่าทักษิณเนี่ยเอาประเทศเข้าไปคลุกอเมริกาเต็มตัว
ครับ ครับ ครับ
ไม่นับที่เราส่งกองพันฐานช่างเข้าไปในอิรัก ในช่วงสงครามที่อเมริกาเข้าไปยึดอิรักไม่ใช่สหประชาชาตินะอเมริกาอังกฤษเข้าไปยึดอิรัก เราส่งทหารเราเข้าไปปรากฏว่าเราถูกระเบิดตาย2ขาขาด1แล้วเราก็ถอนกลับมาในภายหลัง ตัวอย่างการส่งในวิกเตอร์บุช ในปีประมาณปี240 44 45 ผมไม่แน่ใจนะครับในช่วงทักษิณอีกนะให้กับสหรัฐอเมริกา
ครับ
ตอนที่ถูกจับได้ในประเทศไทยจนทั้งเมียในบุชเนี่ยก็มาร้องว่าทำไมส่งให้อเมริกาทำนองนั้นนะครับ
ครับ
การส่ง นักบินที่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์จากเกาหลีเหนือมาลงที่สนามบินดอนเมืองให้อเมริกา โดยเครื่องบินอิล-36 ขนอาวุธมาประมาณ40 ตัน จะไปที่อิหร่านเราส่งนักบินนี้ให้สหรัฐอเมริกาไอ้พวกนี้เป็นข้อพิสูจน์ทราบชัดเจนนะครับว่าเราดำเนินนโยบายอย่างไรบ้างเรา
ครับ
ยุคทักษิณเนี่ยมันพูดดีครับเราบอกว่าจะต่อต้านการก่อร้ายตามแนวทางขององค์การสหประชาชาติ
ครับ
พูดดีแต่การกระทำไม่ใช่การทำเดินตามตูดสหรัฐอเมริกาหมดเลยครับอันนี้ก็ทำให้ เราเป็นที่เพ่งเล็งเหมือนกันแต่ทำไมการก่อร้ายโดยกลุ่ม ก่อการร้ายสากลในประเทศไทยไม่หนาแน่นมากนักก็เพราะว่าไทยนี่เป็น safe house ก็เรียกเป็นสวรรค์ขององค์การก่อการร้าย
ครับ
เข้าง่ายอยู่ง่ายสบายดีมันจะไประเบิดบ้านเราทำไมเพราะว่ามันอาศัยเป็นที่หลบซ่อนมันเป็นบ้านของมันด้วยเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับมีการกล่าวในวงการเยอะนะครับว่าไทยเป็น heaven ของ พวกกลุ่มก่อการร้ายเลย
ครับ
แล้วตอนหลังนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมากขึ้นเช่นปีก่อนมีการ เขียนสัญลักษณ์อะไรต่างๆที่สุขุมวิทบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าอันนั้นก็ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงมากนักนอกจากการเผาเมืองของไอ้พวกก่อการร้ายพวกเสื้อแดงหรือการระเบิดที่รามคำแหงเมื่อปีก่อนนี้ก็เข้าใจว่าเป็นการฝึกเป็นการลองวิชาของไอ้พวกก่อร้ายภาคใต้ ซึ่งกรุงเทพก็ดีหรือแม้แต่พื้นที่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อการก่อการร้ายทั้งสิ้นเพราะคนไทยขาดความตระหนัก ทั้งส่วนราชการหน่วยงานต่างๆก็ไม่ได้เตรียมการพวกนี้ไว้อย่างรอบคอบรัดกุมครับ
แต่นี้การที่นักการเมืองไปเป็นลูกน้องของมหาอำนาจแล้วกลายเป็นว่าเมื่อไปตรวจสอบธุรกิจทั้งหลายที่มีการผูกขาด 4-5 กิจการ เช่นกิจการเกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน เรื่องการสื่อสาร เรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องโรงพยาบาล เรื่องสนามบินเนี่ยกลายเป็นว่าในกลุ่มนักการเมืองไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับมหาอำนาจที่มีหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมา ไปเชื่อมโยงกับทุนข้ามชาติ ซึ่งเป็นอเมริกาด้วยเนี่ย
อืมครับ
ตกลงแล้วที่อเมริกาเข้ามาได้มันต้องมีนักการเมืองหรือกลุ่มธุรกิจผูกขาดของประเทศไทยเป็นลูกน้องอยู่ด้วยถึงจะครอบงำได้
ก็เจ้าเหลี่ยมไงครับ
ครับ
ไอ้เหลี่ยมกับอเมริกันหากินกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เราก็รู้อยู่ว่า อเมริกาหนุนหลัง ไอ้เจ้าผู้ร้ายหนีคุกเนี่ยอยู่ในที จากการแสดงท่าทีต่างๆขึ้นมาหลายครั้งหลายหนแม้แต่ ท่าทีของทูตอเมริกาในประเทศไทยซึ่งเราเคยคุยกันแล้ว
ครับ
มันเห็นได้ชัดเจน ว่าอเมริกาและอเมริกานี่ชอบ ประเทศเผด็จการอยู่แล้วชอบผู้นำที่เป็นทรราชอยู่แล้วเพราะว่าพูดกันง่าย พูดกับคนคนเดียวรู้เรื่องอเมริกาพูดกับไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยมมาสั่งลูกน้องมาเขกหัวคนนั้นคนนี้ให้กำหนดนโยบายอย่างนี้ได้อย่างสบาย
ครับ
แทนที่อเมริกาจะเหนื่อยวิ่งไปหาคนนั้นทีคนนี้ทีเนี่ยก็พูดคนเดียว ก็เบ็ดเสร็จไป one stop service
ครับ
ก็ดีพอใจด้วยกันทุกฝ่ายเขาทำอย่างนี้ในปากีสถานเขาคุยกับนายพลมูชาราฟ เขาตบหน้ามูชาราฟโดยการส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปฆ่าบินลาเดนในประเทศปากีสถานโดยไม่แคร์ประเทศเจ้าบ้านประชาชนปากีสถานโกรธแค้นสหรัฐอเมริกาแต่รัฐบาลชอบใจว่ารัฐบาลได้ผลประโยชน์
ครับ
อเมริกาปกป้องอยู่มูชาราฟให้ในซาอุดีอาระเบียถึงแม้เป็นประเทศมุสลิมประชาชนซาอุเกลียดอเมริกาแต่ราชวงศ์ซาอุรักอเมริกาเพราะราชวงศ์ซาอุต้องการให้อเมริกาเป็นกำแพงเหล็กให้พิง
ครับ
เพราะซาอุนี่กลัวจะเจอแบบอิหร่าน ราชวงศ์ปาเลวีถูกทำลายล่มสลายไปก็เพราะอิหม่ามโคไมนี แล้วถ้าเกิดมันระบาดเข้ามาในซาอุดิอาระเบียล่ะ พวกซาอุดิอาระเบียชั้นสูงซึ่งมีรายได้มหาศาลจากน้ำมันถ้ามีการปฏิวัติอิสลามขึ้นมาแล้วตัวเองจะหมดอำนาจก็ต้องอาศัยอเมริกามาเป็นหลังพิง ในตุรกีอเมริกาก็เลี้ยงรัฐบาลตุรกีมาตั้งแต่หลังสงครามโลกที่2เพื่อปิดล้อม สหภาพโซเวียตและปัจจุบันตุรกีก็เป็นมิตรสนิทของอเมริกาในการปิดล้อมสหพันธรัฐรัสเซีย อันนี้ก็คือพฤติกรรมของเขาที่เขาทำแบบเดียวกันทั่วโลกครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าธุรกิจผูกขาดที่ใช้อำนาจรัฐ ซึ่งเวลานี้ไปรับใช้ทุนข้ามชาติ และตัวเองก็ได้ผลประโยชน์ ในฝ่ายความมั่นคงมองว่าเป็นภัยคุกคามประเทศไหมครับ
อันนี้ผมไม่ใช่ฝ่ายความมั่นคงแต่ผมมองในฐานะนักศึกษาเรื่องนี้ผมมองเป็นภัยคุกคามแน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า